สวัสดีค่ะเมย์ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทมิตซูสุราษฎร์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรตาปีสุกี้นะคะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับคุณก๊อนเจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีครับผมวรุษ
ค่ะ
ถาปนาชัยนุกูลนะครับก๊อนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของเพชรตาปีสุกี้
ค่ะ
ผม
เดี๋ยวแนะนำที่ตั้งของกิจการหน่อยค่ะ ตั้งอยู่แถวไหนเดินทางมายังไง
ตอนนี้ร้านของเราตั้งอยู่ตรงข้ามนะครับถนนฉลกรัฐ38นะครับอยู่เส้นที่ใกล้ออกไปเลี่ยงเมืองละ
ค่ะ มาง่ายเลย
ครับผม
เดินทางมาง่ายเลย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวช่วยเล่าความเป็นมาของกิจการนี้หน่อยเป็นยังไงถึงมาเป็นเพชรตาปีสุกี้ได้อะคะ
ครับก็ มันเริ่มต้นจาก กลุ่มคพอ28 รุ่น289นะครับพอดีเป็นเพื่อนๆกันคือโดยส่วนตัวเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ผมมีธุรกิจหลักอยู่แล้วนะครับก็คือทำโกดังคลังสินค้าให้เช่านะครับอยู่แถวตรงตำบลวัดประดู่นะครับแล้วก็พอมาเข้าร่วมกับกลุ่มโครงการคพอเนี่ยก็ได้รู้จักพี่ๆน้องๆนะครับมากมายแล้วก็พอดีรู้จักกับคุณหลี
อ๋อทำธุรกิจหลักอยู่แล้วด้วย ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ เพชรตาปีเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยเปิดอยู่ที่ หน้าอำเภอนะครับตอนนั้นเป็นร้านดังมากเลยทีเดียวครับก็เราก็ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกันครับผมคือทาง
ค่ะ
คุณหลีเนี่ย ท่านน่ะอยากจะเปิดมานานแล้วแหละตอนเนี้ยแต่ว่าพอยุคสมัยเนี่ยมันการทำร้านอาหารร้านหนึ่งอ่ะ
อยากจะกลับมา ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่อาหารอร่อยแล้วมันจะเปิดได้เพราะตอนนี้มันมีร้านอาหารเปิดใหม่มากมายมันต้องมีเรื่องของ
ค่ะ
การบริการนะครับระบบร้านที่ดีคือมัน
ค่ะ
สมัยเนี้ยมันไม่ใช่คำว่าร้านอาหารละมันคือธุรกิจ
ใช่ อ่า
ตัวหนึ่งเลย
ใช่
นะครับระบบบัญชีนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ต้องมี การตกแต่งสถานที่ที่ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาแล้วเขาจะแบบ
อ่าใช่ใช่
ได้ถ่ายรูปเช็คอินเนาะสมัยนี้ใช่แล้วก็พอเราเริ่มมา เริ่มเซตคนกันได้ครับก็จะมีหุ้นส่วนหลักประมาณ4คนนะครับ
อ๋อมีหุ้นส่วน
ใช่ก็เป็นพี่ๆน้องๆจากคพ289นั่นแหละ
ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนั้นคุณหลีเขาก็ทำให้เราลองชิมลองทานกันนี่แหละแล้วผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วชอบทานซุกี้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อชอบทานอยู่แล้วด้วย
แต่ที่สุราษฎร์อ่ะมันก็มีไม่กี่เจ้า
อ่าใช่ใช่ใช่ที่เป็นแบบเนี้ยไม่มีเลยรู้เปล่าในสุราษฎร์อะไม่มีเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ local ไม่มีเลยครับก็จะเป็นแค่แบรนด์ดังๆระดับประเทศเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ในสุราษฎร์ก็คือยังไม่มี
ใช่ใช่ใช่ครับก็เลยอ่ะลองทำกันดูจนวันนี้มาเป็น
เคยเห็น ตัดสินใจทำมาดู เพชรตาปี
ครับครับผม
<laughs> อ่ะและจุดเด่นของ หลักๆของเพชรตาปีซุกี้หรืออาหารหรืออะไรเงี้ยค่ะหลักๆจะเป็นอะไรบ้างอะคะ
ครับก็เป็น คือซุกี้ร้านเพชรตาปีนะครับเป็นซุกี้สไตล์จีนกวางตุ้ง
อ๋อ
นะครับ จุดเด่นก็เป็นเรื่องของน้ำจิ้ม นะครับที่
ค่ะ
ต้องลองอ่ะ
อ่าต้องมาลองแล้วแหละ
<laughs> ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันต้องลองจริงๆใช่ส่วนเมนูเด็ดๆก็คือเป็ดย่างเป็ดย่างที่นี่อร่อยมาก
ต้องมาลองแล้วแหละ อ่า
นะครับแล้วก็มีพวกหมูต่อไข่นะครับหมูต่อไข่ เป็นหมูนุ่มหมักหมูหมักนุ่มนะครับแล้วก็ราดด้วยซอสเต้าเจี้ยวสูตรโบราณนะครับแล้วก็เราได้
อืม
add on พวก ของหวานเพิ่มเข้ามาเป็นบิงซูน้ำเต้าหู้ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นเมนูใหม่ ไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> ครับก็ทางร้านช่วยกันคิดขึ้นมาก็เป็นเมนูที่ขายดี
ช่วยกันคิด ค่ะ
อีกเมนูหนึ่งเลยครับผม
ต้องมาลองใช่ไหมอยากรู้คือต้องมาลองเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียว
ครับผม ครับ
อ่ะแล้วก็ไม่อยากถามแนวคิดในการทำธุรกิจของคุณก๊อนหน่อยค่ะว่า
<laughs> ครับ
เป็นมีแนวคิดยังไงหรือมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเผื่อเป็นแนวทางสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่กำลังอยากทำธุรกิจอะค่ะ
อืมก็สำหรับผมนะผมคิดว่าอ่ะขยันทุกคนต้องมีอยู่แล้วแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ข้อมูลความรู้ตอนเนี้ยมันค่อนข้างเยอะ
อ่า
ฉะนั้นก็ต้องคัดกรองกันดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำธุรกิจทุกตัวสำหรับผมนะการที่ผมจะเข้าไปทำธุรกิจอะไรสักตัวเนี่ยผมจะหาทางออกไว้ก่อน
ค่ะ อ่า
เพราะทุกธุรกิจมีความเสี่ยงเราเข้าไปเนี่ยเราไม่ควรทุ่มหมดทั้งหน้าตักที่เรามีเราอาจจะเซตไว้ที่เราลงไปสัก60ถ้ามันไม่ success มันไม่ประสบความสำเร็จมันก็ยังเหลือช่องทางให้เราเนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช่อ่ะ
ได้ไปต่อผมจะเป็นคนที่ไม่ทำธุรกิจแล้วลงไปเต็มร้อยครับก็จะไปเป็นตาม
อืม
step ช้าๆแต่ชัวร์
อ่า
จะไม่ผลีผลามแล้วก็จะไม่แบบเห็นโอกาสแล้วอยู่ๆก็คว้าไว้หมดทุกอย่างต้องเป็นไปตามเป็นไปตามขั้นตอนของมัน
อ่า
ครับ
แล้วช่องทางการติดต่อสำหรับลูกค้าที่จะมาทานอาหารที่เพชรตาปีสุกี้มีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้เรามีเพจนะครับเราทำเพจขึ้นมาก็เพจสุกี้เพชรตาปีเลยแล้วก็
อืม
มีภาษาจีนข้างหลัง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์ติดต่อร้านก็คือ099นะครับ304 4456
ใครที่อยากมาก็เหมือนมากันหลายคนโทรมาจองก็ได้เพราะว่าดูวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยที่ร้าน
<laughs> ครับครับครับให้
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะกว่านี้
ครับตอนนี้ชาวสุราษฎร์ให้การ
ตอบรับดีมากใช่ไหม
ตอบรับที่ดีมากใช่ใช่ครับ
เปิดมาก็คือกระแสตอบรับโอเคเลยใช่ไหม
ใช่เรามีห้อง VIP รับรองแขกได้ถึง20ท่าน
โอ้
ครับผม
กว้างขวางเลยนะคะเหมือนห้องที่เรานั่งอยู่นี้ใช่ไหม
ครับครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็ ที่นั่งที่นั่งในร้านทั้งหมดแล้วก็รับรองแขกได้ถึง80ถึง 100ท่าน้
โอ ถือว่าเยอะเลยแต่ว่าคนก็เข้ามาเยอะนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าใครอยากเข้ามาก็โทรมาจองคิวจาก Facebook ร้านก็ได้หรือโทรมาที่เบอร์ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับได้
เมื่อกี้เหมือนผ่านมาเห็นรถมิตซูจอดอยู่หน้าร้านถามหน่อยว่า
ครับผม
เหตุผลอะไรคะที่เลือกใช้รถมิตซูบิชิคันนี้
ก็ตอนนั้นที่ เขาเปิดตัวมานะเห็นแล้วมันก็สวยดีนะครับรูปลักษณ์อะไรก็สวยดีแล้วก็มิตซูก็ได้เรื่องของความ
ค่ะ
ช่วงล่างอยู่แล้ว
อ่า
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเพิ่งได้น้องมานะครับมีลูกอ่อนครับก็ต้องมองรถเป็นรถ
อ๋อมี เบบี
PPV ครอบครัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
มันก็กว้างขวางกว่ารถ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ รูปลักษณ์ภายในก็สวยถูกใจใช่ครับใช้มาก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ่า แล้วก็เลือกซื้อที่มิตซูสุราษฎร์ด้วย
ครับ
มีเหตุผลที่เลือกซื้อที่มิตซูสุราษฎร์ยังไงบ้างอะคะ
ก็ผมว่าเป็นโชว์รูมมิตซูอันดับหนึ่งของสุราษฎร์อยู่แล้วนะครับมีสาขาครอบคลุมนะครับศูนย์บริการ อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ตอบรับของลูกค้าได้
เหมือนคุณก็มีโกดังอยู่ฝั่งแยกวัดประดู่ก็มีสาขาของเราด้วยอยู่ที่แยกวัดประดู่ด้วยหรือจะเข้าตรงนี้อยู่เพชรตาปีก็เอาไปเข้าตรงบางกุ้งได้
ใช่ ใช่ใช่ครับก็อยู่ใกล้ๆตัวโกดังของเรา ถูกต้องครับ แหม่เปิดร้านทำธุรกิจอยู่ใกล้สู่โชว์รูมมิตซูทุกจุดเลยนะครับผมงั้นต่อไปถ้ามีก็คงต้องสมุยแล้วล่ะครับนะครับจะไปเปิดข้างๆกัน
อ่า
อ่า
แล้วก็ความประทับใจอะไรบ้างไหมคะหลังจากใช้รถไปรู้สึกประทับใจอะไรในตัวรถหรืองานบริการของมิตซูสุราษฎร์บ้างไหมคะ
งั้นเอาเป็นตัวรถก่อนละกันนะครับก็โดยส่วนตัวก็คือมันเป็นรถที่สวยอยู่แล้วอะซื้อมาก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยใช่ใช่
ได้ อ่า ถูกใจอยู่แล้วเนาะเหมาะกับนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วยบางคนบอกสี่ประตูมันจะดูแบบแก่ๆแบบเก่าๆหรือเปล่าแต่ดีไซน์เรามันก็
ครับ อืม ใช่แล้วมันเป็น PPV ที่แบบ
ออกแบบมาใหม่ด้วย
ไปได้ทุกที่นะฮะ
ค่ะ
ตัวที่ผมเลือกใช้ก็เป็นตัว 4 wheel ด้วย
ค่ะเอา
ครับถนนลื่นฝนตกอะไรผมก็จะใช้โหมดตัวนั้นอยู่แล้ว
อ่า ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้โอเคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับระบบการเปลี่ยนอะไรก็ดู smooth ดีนะครับใช้ง่ายดีครับ
อ่าดูง่ายด้วย และสำหรับตัวบริการที่มิตซูสุราษฎร์เข้าศูนย์บริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างคะเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการ
ก็รวดเร็วดีครับรวดเร็วดีห้องรับรองแขกอะไรก็เยี่ยมยอดครับผม
โอเค ได้ค่ะคุณก้อนฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาที่เพชรตาปีสุกี้
ครับผม ร้านเพชรตาปีสุกี้ ตอนเนี้ยเพิ่งเปิดขึ้นมาก็จริงแต่มันคือการนำตำนานกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า อืม
นะครับ
เผื่อใครคิดถึงเห็นใน Facebook แชร์กันเยอะเลย
ใช่ใช่ครับคือตอนเนี้ยแล้วก็ target ของเราก็คือแบบกลุ่มลูกค้าเป็นครอบครัวนะครับ
อ่า
อาม่าอากงมากันตั้งแต่วันเปิดนะครับเนี่ยตอนนี้ประมาณ7-8วันละผมก็เห็นแบบเป็นกลุ่มที่ เป็นลูกค้าที่เป็นครอบครัวจริงๆนะครับ ก็ ถ้าสนใจลองมาชิมลองมาดูว่าตำนานยังเหมือนเดิมหรือเปล่ายังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อ่า แล้วฝากเพชรตาปีสุกี้ไว้ด้วยค่ะวันนี้ขอบ
ได้ครับก็ติดตามที่เพจได้เลย้ครับ
ได วันนี้ขอบคุณคุณก๊อนมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ